ไม่หวานถูกต้อง มันหวานหรือเปรี้ยวเนาะเพื่อมือ
คืออะไร
อยากไหม
เกะไม่คือตัวไหน
มันหวานหรือเปรี้ยวเนาะเพื่อมือ
คืออะไร
อยากไหม
ขนมช็อกโกแลตเอลมอนด์ อร่อยนะสำหรับ
อร่อยมากเลยอ่ะ เปรี้ยวก็ชอบแต่ว่าเป็นสตรอเบอรี่
ขอโทษนะคะเป็น
ดึง ดึงไป เห็นในกล่องมา
ตัวไหน
มากินสตรอเบอรี่กับยายแจ๋วด้วยจ้าสตรอเบอรี่ สดๆ มันน่าอร่อยมากเลยไหมที่มองหน้า เนาะ
แม่ตัวเองไป ไปไปหาแม่ไปไปไป
เทียบมาก ออก
แล้ว คิดไหมเอาได้ แก้มคิดไหมอัลมอนด์ แม่ตัวเองไป ไปไปหาแม่ไปไป กินไหม แก้ม ขนมช็อกโกแลตเอลมอนด์ เดี๋ยวไป แม่ตัวเองไป ไปไปหาแม่ไป
เนาะ มันหวานหรือเปรี้ยวเนาะเพื่อมือ
คืออะไร
อยากไหม
รัสใครอยู่ข้างล่าง
ยายแจ๋วชอบกินเนาะมันเป็นมันมันมันนิ่ม ชอบกินจุ่มกับ
อยากกินอีกด้วย
เทียบมาก ออกเปรี้ยวก็ชอบแต่ว่าเป็นสตรอเบอรี่
ขอโทษนะคะเป็น กินไหม แก ขนมช็อกโกแลตเอลมอนด์ เดี๋ยวเตะ
ถ่ายคลิปอย่าไปยุ่ง
หลานอยากด้วยเลย ถ่ายคลิปอยู่ แล้วมีเนาะ
ขนมช็อกโกแลตเอลมอนด์ อร่อยนะ
อร่อยมากเลยอ่ะ มันหวานเปรี้ยวเนาะเพื่อมือ
คืออะไร
อยากไหม
ดึงออกดึงออกไป เห็นในกล่องมา
คืออะไร
เนาะ มันน่าอร่อยมากเลยไหมที่มองหน้า เนาะ
ร้านใครอยู่ข้างล่าง
ยายแจ๋วชอบกินเนาะมันเป็นมัน มันนิ่ม ชอบกินจุ่มกับ
ร้านใครอยู่ข้างล่าง
ยายแจ๋วชอบกินเนาะมันเป็นมัน มันนิ่ม ชอบกินจุ่มกับ
แก้ คิดไหมเอาบาท แก้มคิดไหมอัลมอนด์ กินไหม แก้ ขนมช็อกโกแลตเอลมอนด์ เดี๋ยวเตะ
มากินสตรอเบอรี่กับยายแจ๋วด้วยจ้าสตรอเบอรี่ สดๆ ไม่หวานหรอกตัว เปรี้ยวก็ชอบแต่ว่าเป็นสตรอเบอรี่
ขอโทษนะคะเป็น
เนาะ
ถ่ายคลิปอย่าไปยุ่ง
หลานอยากด้วยเลย ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยว
รัสเซียอยู่ข้างล่าง
ยายแจ๋วชอบกินเนาะมันเป็นมันมันนิ่ม ชอบกินจุ่มกับ
แล้ว คิดไหมทำได้ แก้วคิดให้แอลมอนด์ รัสเซียอยู่ข้างล่าง
ยายแจ๋วชอบกินเนาะมันเป็นมัน มันนิ่ม ชอบกินจุ่มกับ
ดึงออกไปดึงออกไป เห็นในกล่องมา
ตัวละ
มากินสตรอเบอรี่กับยายแจ๋วด้วยจ้าสตรอเบอรี่ สดๆเนาะ มากินสตรอเบอรี่กับยายแจ๋วด้วยจ้าสตรอเบอรี่ สด
ถ่ายคลิปอย่าไปยุ่ง
ๆหลานอยากด้วยเลย ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยว
ถ่ายคลิปอย่าไปยุ่ง
หลานอยากด้วยเลย ถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยว เทียบมาก ออก
กินไหม แก้ ไม่รู้ไม่รู้ช็อกโกแลตเอลมอนด์ เดี๋ยวไป อยากกินอีกด้วย
มันน่าอร่อยมากใช่ไหมที่มองหน้า เนาะ
แม่ตัวเองไป ไปไปหาแม่ไป รัสใครอยู่ข้างล่าง
ยายแจ๋วชอบกินเนาะมันเป็นมันมันมันนิ่ม ชอบกินจุ่มกับ
แก้ว คิดไหมเอาได้ แก้วแก้วคิดไหมอัลมอนด์
เปรี้ยวก็ชอบแต่ว่าเป็นสตรอเบอรี่
ขอโทษนะคะเป็น
ดึงไป